วิธีเชื่อมต่อไอตัวมือถือเข้ากับโปรเจคเตอร์ Epson eb l สองร้อย w นะครับแบบไร้สายนะฮะคือที่จริงการเชื่อมต่อไอตัวมือถือเข้ากับโปรเจคเตอร์ Epson เนี่ยก็คือมันจะเชื่อมได้สองแบบนะครับก็คือแบบแรกจะเป็นการเชื่อมแบบก็เรียกเป็นการแชร์หน้าจอนะหรือว่าเป็นการสะท้อนหน้าจออะไรประมาณนี้ ส่วนแบบที่ สอง จะเป็นการ cast นะครับเป็นการ cast หน้าจอ cast โปรแกรมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการเชื่อมต่อมือถือเข้าโปรเจคเตอร์เป็นแบบอ่าเป็นแบบแชร์หน้าจอนะครับเป็นแบบการสะท้อนหน้าจอนะฮะ ตอนแรกนะครับคือไปที่ตัวโปรเจคเตอร์นะครับให้เรากดไปที่ปุ่ม Home นะฮะ อ่าหน้าจอก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ไปที่มือถือคลิปนี้ผมจะทดสอบกับไอตัว Samsung นะครับเป็นอ่า Samsung เอ เจ็ดสิบ นะครับเป็นรุ่นเก่า นะฮะ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับคือสไลด์หน้าจอลงมานะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับให้หาคำว่า อ่า Smart View นะครับก็คือปุ่มนี้นะครับ อ่ากดเข้าไปเลยนะฮะ อ่าหน้าจอก็จะโชว์ตัวนี้นะครับให้เราเลือกไปที่ตัวนี้นะครับเป็น อี บี เอ เอฟ นะครับเป็นตัว Epson กดเข้าไปเลยนะฮะ อ่าเริ่มตอนนี้ครับไอตัวหน้าจอมันก็จะถามว่าสะท้อนหน้าจอเลยไหมอะไรประมาณนี้ครับเราก็กดเริ่มได้เลย อ่าเรียบร้อยครับง่ายๆครับคือไอตัว Samsung คือเราไม่ต้องโหลดแอปนะครับก็คือไม่ต้องไปเปิด Wi-Fi คือไอตัวระบบนี้คือมันจะอ่าเปิดไอตัว Wi-Fi เองเลยนะครับเราแค่กดแค่ปุ่ม Smart View แค่ปุ่มเดียว อ่าประมาณนี้ครับ อ่าก็คือมันจะโชว์ก็คือมันจะ cast ทั้งหน้าจอตัวมือถือขึ้นอ่าโปรเจคเตอร์เลยนะครับ เนี่ยครับก็คือจะไปทั้งภาพและเสียงประมาณนี้เลยนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับง่ายๆครับ